ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่เกื้อหนุนเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่ทุกวันนี้ผืนป่าต้นน้ำลำธารถูกบุกรุกทำลายจนเกือบเตียนโล่งทุกหนแห่ง ทำให้ทรัพยากรน้ำทั้งบนผิวดินและใต้ดินมีปริมาณลดน้อยลงไปไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกและหล่อเลี้ยงประชากรของประเทศ จนบางครั้งถึงขั้นวิกฤตขาดแคลนน้ำ ความทุกข์ยากของราษฎรนี้มิได้รอดพ้นสายพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชไปได้ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลและทรงความอัจฉริยะในพระองค์ท่าน จึงทรงมีพระราชดำริในการค้นคว้าวิจัยกรรมวิธีการจัดการทรัพยากรแหล่งน้ำในบรรยากาศหรือฝนเทียมขึ้น เพื่อบรรเทาปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง จึงได้มีการทดลองปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลเป็นหัวหน้าโครงการ จากนั้นได้ทำการทดลองวิจัยและพัฒนากรรมวิธี จนสามารถปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือเกษตรกรและเพิ่มปริมาณน้ำให้แหล่งเก็บกักน้ำต่างๆตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นมา ระยะเริ่มแรกการทดลองจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงติดตามผลการปฏิบัติการอย่างใกล้ชิด บางครั้งได้ทรงวางแผนปฏิบัติการด้วยพระองค์เอง จากเหตุการณ์ที่ทรงควบคุมและบัญชาการการทดลองปฏิบัติการฝนหลวงสาธิตให้เจ้าหน้าที่จากประเทศสิงคโปร์ชมที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ทรงสามารถทำให้ฝนตกลงพื้นที่เป้าหมายได้ภายในเวลา ห้า ชั่วโมง นอกจากนั้นยังได้พระราชทานคำแนะนำทางวิชาการแก่นักวิชาการฝนหลวงมาโดยตลอด การปฏิบัติการทำฝนหลวงในแต่ละวันจะเริ่มต้นประมาณ หกนาฬิกา โดยเจ้าหน้าที่จะทำการศึกษาสภาพอากาศด้วยอุปกรณ์วิทยุอย่างอากาศหรือ เรดิโอซอน ซึ่งจะวัดข้อมูลอุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส ความเร็ว และทิศทางลมในแต่ละระดับชั้นบรรยากาศ แล้วนำผลการตรวจวัดมาทำการวิเคราะห์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบในการวางแผน และตัดสินใจกำหนดรายละเอียดการปฏิบัติการฝนหลวงประจำวันต่อไป
เคยฟัง ให้ว่ามันอ่อนกำลังลง
ลมชั้นบนเราของเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะ
แผนการบินก็คือให้กาซ่าหนึ่งห้าสามสาม
แล้วให้คำนึงสภาพเมฆ
หลังจากได้มีการประชุมวางแผน
ระยะทางตัวสารเคมีประมาณสามสิบ
และซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว การปฏิบัติการในขั้นที่หนึ่งก็จะเริ่มขึ้นเรียกว่าก่อกวน โดยธรรมชาติเมฆจะก่อตัวในสภาวะที่อากาศเหนือพื้นดินซึ่งมีความชื้นสูงและถูกยกตัวให้ลอยสูงขึ้น โดยมีอานุภาพของสารเคมีต่างๆเป็นแกนในการกลั่นตัวของไอน้ำให้กลายเป็นเม็ดน้ำและรวมตัวกันเป็นเมฆ ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งนี้จะมุ่งใช้สารเคมีที่เป็นแกนดูดความชื้นได้ดี เช่นโซเดียมคลอไรด์หรือร่วมกับสารที่ให้ความร้อน เช่น สารแคลเซียมคาร์ไบด์หรือแคลเซียมออกไซด์หรือแคลเซียมคลอไรด์ โดยโปรยสารเคมีทางด้านเหนือลมของพื้นที่เป้าหมายที่ระดับความสูง สามพัน ถึง แปดพัน ฟุต เพื่อให้เกิดกระบวนการชักนำความชื้นเข้าสู่ระบบการเกิดเมฆ และอาศัยความร้อนในการเร่งการลอยตัวของอากาศชื้น ซึ่งจะทำให้เมฆก่อตัวเร็วขึ้น และมีปริมาณมากกว่าการเกิดเองตามธรรมชาติ เมื่อเมฆมีการเจริญเติบโตและมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะเริ่มขั้นตอนที่สองเรียกว่าเลี้ยงให้อ้วน เป็นระยะที่สำคัญมากต้องใช้การสังเกตติดตามความเปลี่ยนแปลงของเมฆและประสบการณ์ในการตัดสินใจ ในธรรมชาติเมฆจะเจริญเติบโตได้ดีต้องอาศัยกระแสอากาศไหลขึ้นไปในก้อนเมฆ ซึ่งจะชักนำความชื้นเข้าสู่ฐานเมฆ และทำให้เม็ดน้ำในเมฆชนกันและรวมตัวเป็นเม็ดน้ำขนาดใหญ่ขึ้น ดังนั้นในขั้นตอนนี้จะโปรยสารเคมีบริเวณเหนือฐานเมฆหรือช่องว่างระหว่างเมฆ หรือทับยอดเมฆระดับสูงระหว่าง หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ฟุต ด้วยสารเคมีที่ดูดความชื้นได้ดีและให้ความร้อนเป็นตัวหลัก ได้แก่สารแคลเซียมคลอไรด์ หรือโปรยสลับกับสูตรเย็นเช่นแคลเซียมคลอไรด์สลับกับยูเรีย หรือสลับกับแอมโมเนียมไนเตรตทำให้เกิดความแตกต่างของขนาดเม็ดน้ำและเร่งการเพิ่มขนาดเม็ดน้ำในเมฆ เมฆจะมีขนาดใหญ่มียอดสูงขึ้นและฐานเมฆเริ่มเป็นสีเทาเข้มแสดงว่าภายในก้อนเมฆมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่ขึ้นเป็นจำนวนมาก และเมื่อเมฆดังกล่าวเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่เป้าหมาย ก็จะปฏิบัติการในขั้นตอนสุดท้ายคือโจมตี เพื่อเร่งให้ฝนตกลงสู่พื้นที่เป้าหมาย โดยใช้สารเคมีที่ทำให้อุณหภูมิของมวลอากาศลดต่ำลงได้แก่สารเคมีโซเดียมคลอไรด์ยูเรียแอมโมเนียมไนเตรตน้ำแข็งแห้งโจมตีใต้ฐานเมฆหรือโจมตีที่ยอดเมฆหรือไหล่เมฆด้านเหนือลม หรือโจมตีพร้อมกันทั้งที่ยอดและฐานเมฆ ซึ่งเป็นการบินปฏิบัติการแบบแซนด์วิช นักวิชาการที่ขึ้นปฏิบัติงานไปพร้อมกับเครื่องบินทุกขั้นตอน จะเป็นผู้สังเกตลักษณะของเมฆกำหนดเลือกกลุ่มเมฆ และควบคุมการโปรยสารเคมีในการโจมตีเมฆให้ตกเป็นฝน การโจมตีไม่จำเป็นต้องโจมตีเมฆทุกก้อนเพราะเมื่อสามารถทำให้เมฆกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดตกเป็นฝน จะทำให้ความชื้นในอากาศที่อยู่ใต้ฐานของกลุ่มเมฆเหล่านั้นสูงขึ้น ความชื้นและความเย็นของอากาศดังกล่าว จะกระตุ้นให้กลุ่มเมฆกลุ่มอื่นๆตกเป็นฝนกระจายติดต่อกันไปด้วย ในปัจจุบันเพื่อให้การปฏิบัติการฝนหลวงมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีด้านต่างๆให้ทันสมัยได้แก่ด้านการบิน ได้ติดตั้ง จี พี เอส สำหรับบอกตำแหน่งปัจจุบันของเครื่องบินเพื่อช่วยให้นักบินสามารถนำเครื่องบินไปสู่จุดหมายที่นักวิชาการได้กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการได้อย่างถูกต้องแม่นยำ เครื่องมือ Airborne Weather Radar สำหรับตรวจวัดความเข้มของกลุ่มฝนเพื่อความปลอดภัยในด้านการบินและเป็นประโยชน์ในการกำหนดเลือกกลุ่มเมฆด้วย ด้านการวิเคราะห์ประเมินผล มีการตรวจวัดข้อมูลปริมาณน้ำฝนด้วยเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนแบบอัตโนมัติ การตรวจหากลุ่มฝนด้วยเรดาร์ซึ่งจะทราบทิศทางและความหนาแน่นของกลุ่มฝน โดยมีทั้งแบบติดตั้งบนรถยนต์เคลื่อนย้ายได้และติดตั้งตายตัวประจำที่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา การทำงานของเรดาร์ตัวนี้สามารถติดตามและทำนายตำแหน่งของกลุ่มฝนที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แนวโน้มการขยายตัวหรือสลายตัวของกลุ่มฝนรวมทั้งแจ้งเตือนเมื่อมีเมฆฝนฟ้าคะนอง ซึ่งมีรัศมีตรวจวัดครอบคลุมพื้นที่ระยะไกลสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ณ สถานีเรดาร์ฝนหลวงแห่งนี้ยังตั้งเครื่องมือตรวจอากาศชั้นบนด้วยเรวินซอน และเครื่องรับสัญญาณภาพถ่ายดาวเทียมแบบ จี เอ็ม เอส ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ของทวีปเอเชียและมหาสมุทรแปซิฟิก รวมทั้งการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆเพื่อจัดเก็บรวบรวมข้อมูลทางสถิติ นอกจากการพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์แล้ว ยังได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีการทำฝนให้ทันสมัยและเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น นั่นก็คือการทำฝนในเมฆเย็น ซึ่งเป็นเมฆที่มียอดสูงกว่า สองหมื่น ฟุตขึ้นไป หรือมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ภายในยอดเมฆจะประกอบกันเป็นเม็ดน้ำเย็นจัดจำนวนมาก การทำฝนจากเมฆเย็นนั้นเริ่มจากเครื่องบินวิจัยซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดเมฆฟิสิกส์ และระบบควบคุมการยิงพลุสารเคมีซิลเวอร์ไอโอไดด์ บินทำการสำรวจข้อมูลภายในเมฆที่ระดับความสูงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ฟุต หรือที่อุณหภูมิ ลบแปด องศาถึง ลบสิบ องศาเซลเซียส เช่นข้อมูลอุณหภูมิของอากาศและกระแสอากาศไหลขึ้นลงในแนวดิ่งและปริมาณน้ำเย็นยิ่งยวด ข้อมูลที่ได้จะถูกบันทึกและแสดงผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งในเครื่องบิน เมื่อพบว่าเมฆมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้แล้วจะบินเข้าไปในเมฆก้อนเดิมอีกครั้งแล้วยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์ ซึ่งจะทำให้เม็ดน้ำเย็นจัดในก้อนเมฆกลายเป็นน้ำแข็งส่งผลให้เกิดการปลดปล่อยความร้อนแฝงออกมาเป็นพลังงานในการยกยอดเมฆให้สูงขึ้น และชักนำให้มีการไหลเข้าสู่ฐานเมฆของปริมาณความชื้น ดังนั้นเมื่อเกิดเป็นฝนแล้วจะทำให้ปริมาณน้ำฝนสูงกว่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมฆฝนที่เกิดจากการทำฝนหลวงนี้ มีโอกาสพัฒนาต่อไปจนเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องได้เช่นเดียวกับเมฆฝนธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำฝนหลวงจากเมฆเย็น อีกทั้งน้ำฝนที่ได้รับจากการทำฝนหลวงได้รับการตรวจสอบโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วว่ามีคุณภาพเช่นเดียวกับน้ำฝนธรรมชาติ สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ ภายใต้เกณฑ์มาตรฐานน้ำดื่มน้ำใช้ตามพระราชบัญญัติมาตรฐานทั้งของกระทรวงอุตสาหกรรมและขององค์การอนามัยโลก และไม่มีพิษภัยต่อพืช สัตว์และสิ่งแวดล้อม การทำฝนหลวงนั้นจะมีแผนปฏิบัติการประจำปีในภาคต่างๆของประเทศตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมและช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ซึ่งจะมีภารกิจแตกต่างกันไปตามลักษณะการเพาะปลูกพืช และในบางครั้งเมื่อเกิดปัญหาภัยแล้งที่รุนแรง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งคณะปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษเพิ่มจากแผนปฏิบัติการประจำปี เช่นในต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งวิกฤตภัยแล้งได้คุกคามความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เกือบทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในพื้นที่เขตลุ่มน้ำเจ้าพระยา ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง ประกอบกับปริมาณน้ำเก็บกักของเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์มีอยู่น้อย ไม่เพียงพอเลี้ยงพื้นที่การเกษตร หรือใช้ในการอุปโภคบริโภค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระราชทานคำแนะนำให้จัดตั้งคณะปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษขึ้น โดยใช้ฐานปฏิบัติการที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดพิษณุโลก และมีพื้นที่เป้าหมายครอบคลุมบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา รวมถึงลุ่มแม่น้ำป่าสัก ในการปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษครั้งนี้ ได้มีการนำเครื่องบินวิจัยเมฆฟิสิกส์ Super King Air สามห้าศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีระบบปรับความดันอากาศภายใน และมีเพดานบินสูงถึงระดับ สามหมื่นห้าพัน ฟุต โดยติดตั้งเครื่องยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์และอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการตรวจวัด และบันทึกข้อมูลสารประกอบอุตุนิยมวิทยา และเมฆฟิสิกส์มาร่วมปฏิบัติการด้วย และนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคนิคในขั้นตอนการโจมตีเมฆฝนขึ้นมาใหม่ โดยรวมเอาเทคนิคการโจมตีเมฆอุ่นและเมฆเย็นเข้าด้วยกัน ซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกในปริมาณมาก และครอบคลุมพื้นที่ในบริเวณกว้าง กล่าวคือ ในวันที่เมฆสามารถก่อยอดขึ้นไปได้สูงเกิน สองหมื่น ฟุต การโจมตีด้วยเทคนิคใหม่ก็จะเริ่มขึ้น โดยใช้เครื่องบินชนิดไม่มีระบบปรับความดันอากาศขึ้นโจมตีด้วยสารเคมีสูตรเย็นบริเวณใต้ฐานเมฆ พร้อมๆกันกับที่เครื่องบินอีกเครื่องโจมตีบริเวณไหล่เมฆที่ความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต และเครื่องบินวิจัยเมฆฟิสิกส์เข้าโจมตีที่ยอดเมฆด้วยการยิงสารซิลเวอร์ไอโอไดด์เข้าสู่ยอดเมฆที่ความสูงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ฟุต และมีอุณหภูมิภายใน ลบแปด ถึง ลบสิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งเทคนิคการบินปฏิบัติในระดับความสูง สาม ระดับในกลุ่มเมฆเดียวกันในเวลาเดียวกันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้พระราชทานคำแนะนำและทรงเรียกชื่อเทคนิคนี้ว่าซูเปอร์แซนด์วิช นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดรวมทั้งทรงพระราชทานคำแนะนำต่างๆแก่คณะปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษ เช่นเมื่อวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระองค์ทรงพยากรณ์ว่าจะมีเมฆบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุทัยธานี รวมถึงแนวป่าเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และพระราชทานแผนที่ที่ทรงวิเคราะห์และพยากรณ์ไว้แก่คณะปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษ จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อปฏิบัติการทำฝน และจากการขึ้นเครื่องบินปฏิบัติการ พบว่า
เขาใหญ่
มีกลุ่มเมฆ
มีเมฆคอ
ในบริเวณพื้นที่ที่ทรงพยากรณ์ไว้จริง
สค ทับเรียงราย ฐานประมาณเจ็ดพัน
จากการตรวจวัดด้วยเรดาร์หลังจากปฏิบัติการแล้วพบว่ามีฝนตกลงสู่พื้นที่เป้าหมายอย่างแม่นยำจากการปฏิบัติการฝนหลวงที่ดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ได้ช่วยแก้ไขความแห้งแล้งของพื้นที่เกษตรกรรม และลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจโดยส่วนรวมของประเทศไว้ได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ประโยชน์ที่ได้รับควบคู่กับการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อเกษตรกรรมและการอุปโภคบริโภค ยังช่วยเพิ่มปริมาณน้ำแก่เขื่อนและอ่างกักเก็บน้ำเพื่อการชลประทาน และผลิตกระแสไฟฟ้า แหล่งต้นน้ำลำธารตามธรรมชาติ ช่วยทำนุบำรุงป่าไม้ นอกจากนั้นยังปฏิบัติการบรรเทามลภาวะของสิ่งแวดล้อม เช่น น้ำเน่าในแม่น้ำลำคลอง โรคระบาด อหิวาตกโรค การระบาดของศัตรูพืชบางชนิด เช่นเพลี้ย ตั๊กแตนปาทังก้า เป็นต้น ความสำเร็จในการปฏิบัติการฝนหลวงนี้เป็นที่รับรู้และยอมรับของนานาประเทศมากขึ้นเป็นลำดับ จะเห็นได้จากการที่ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมทางวิทยาศาสตร์นานาชาติ ว่าด้วยการดัดแปรสภาพอากาศครั้งที่ เจ็ด ขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลก ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีประเทศสมาชิกกว่า สามสิบ ประเทศ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยเข้าร่วมประชุมด้วย โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เป็นประธานเปิดการประชุม
เกี่ยวพันกันของข้อมูล
จากผลแห่งความสำเร็จของปฏิบัติการฝนหลวงดังที่ได้กล่าวมาแล้ว นับว่าเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะให้โครงการฝนหลวงมีบทบาทสำคัญ หรือเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศอย่างครบวงจร ซึ่งสำนักฝนหลวงและการบินเกษตร จะมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจการทำฝนหลวงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาประเทศที่มีความต้องการใช้น้ำในปริมาณที่สูงขึ้นเป็นลำดับ